Reclining with them 84s po. It up on the block like a street light. With them 84s po. Reclining with them it up on the block like a street.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า TOYOTA Legender ค่ะ 2.4 ขับ 2 ปี 2021 นะคะ มาในราคาค่ะ 1,150,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะหยกก็จะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ มาแนะนำกันเนาะเพราะว่าแจกโปรกันจุกๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะก็จะได้เป็นตัวรถสีขาวนะคะ black top หลังคาดำนะคะ ตัวไฟหน้าสุดโฉบเฉี่ยวนะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED นะคะ รวมไปถึงตัวนี้เขามี Parking Sensor ให้รอบคันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาเลยนะคะ ตัวรถเป็นรถบ้านนะคะ ลูกค้าของเรานะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวยางบ้างนะคะ ตัวยางเป็นยางปี 2021 นะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะเดิมๆเลยนะคะ ออกโรงงานขอบ 20 นะคะ ก็จะเป็นสี two-tone เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นของเขานะคะ ในตัวกระจกก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มีกล้องด้านข้างให้นะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปดูภายในนะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ตัวภายในเขาก็จะเป็นสี two-tone นะคะ สีดำตัดแดงนะคะสำหรับตัว 2.4 เนาะ ตัวกระจกเป็นออโต้ไฟฟ้า 4 บานนะคะ มาพร้อมกับ central lock นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะ parking sensor เขามีให้รอบคันนะคะ แล้วก็มีปุ่ม push start หรือว่าปุ่ม engine start ให้นะคะ ตัวนี้พวงมาลัยเป็น multi function นะคะ แบบ4ก้านนะคะ ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงได้ค่ะ ลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมี airbag ให้นะคะ แล้วก็มีตัว cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่นะคะ paddle shift ก็มีนะ ตัวนี้สับเกียร์เลื่อนเกียร์ speed เกียร์นะคะ ล็อกความเร็วได้นะคะ ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับระบบแอร์แบบออโต้นะคะ ตัวแอร์เย็นฉ่ำนะคะนัดเพิ่งเปิดนะลูกค้าแอร์เย็นมากๆนะคะ แล้วก็ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้นะคะ มี Eco Mode Power Mode แล้วก็การลื่นไถลการลื่นสะบัดให้นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสภาพเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะ ตัวเบาะสวยมากๆนะคะ ตัว ในส่วนของตัว ภายในเขาก็จะได้เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ ลูกค้าเหมาะมากๆเนาะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ลูกค้า แอร์เย็นฉ่ำนะแล้วก็ภายในสะอาดสะอาดนะคะ ตัวแม็กก็จะเป็นแม็กเดิมโรงงานสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า standard โรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเจ้าของเก่าเขาไม่ได้แต่งเพิ่มอะไรมานะ ตัวไฟเลี้ยวเป็นแบบ light guiding นะคะ แล้วก็ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์มีให้ 4 ตัวด้วยกันนะคะ กล้องมีให้ 360 องศาเลย ตัวนี้มี kick sensor ให้นะคะตัวฝาท้ายเป็นออโต้ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นรถครอบครัวที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังฮิตตลอดค่ะสำหรับรุ่นนี้ลูกค้ามีไว้นะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ หรือลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะคะ เรามี หน่วยงานตรวจนะคะของ Good Inspection หรือรถโดนใจให้นะคะสำหรับลูกค้าที่แบบอยากซื้อแต่แบบ ยังไม่มั่นใจนะคะ ตัวนี้ก็ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะคะ รถบ้านสภาพสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ โปรโมชั่นนะคะ ลูกค้า ฟรีนะคะ ค่าดำเนินการนะคะ ฟรีประกันภัยชั้น1นะคะสำหรับจัดไฟแนนซ์เนาะฟรีประกันเครื่องเกียร์นะคะ ลูกค้าซื้อสดไม่บวก VAT นะคะ ลูกค้าแล้วก็ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถได้0 บาทเลยนะคะโปรดีขนาดนี้ลูกค้าไม่ต้องคิดนานแล้วนะคะ และที่สำคัญ ยกรถบ้านแบบนี้มาไว้ที่นี่กว่า 20 คันเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาเลือกนะคะ ได้กลับบ้านไปแน่นอนนะคะ มีทั้งสีขาว สีดำ สีแดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัว 2.4 2.8 นะคะ ครบจบที่นี่เลยนะคะ Baiyok Bestcar ออโต้ค่ะ โทร 065-549-5296 ค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ